รถธรรมดาสองศูนย์หนึ่งนะ พอแบตเต็มร้อยปั๊บเดี๋ยวลงทันทีแล้วก็จะลงคลิปที่ถ่ายบรรยากาศวัดสุนทรภู่กับวันยาเสพติดนะครับ เสียงหวีดสู้ชีวิตมาก เอาตอมสี่หนึ่งสองเก้า เมื่อวานเพิ่งทำหนึ่งหนึ่งมานี่ ใช่ด้วย สี่หนึ่งสองเก้านะฮะออสตอม สีแดงใหม่สดเลยนะฮะ